สวัสดีครับผม วันนี้มีสว่านนะครับ เป็นสว่านโรตารี่นะครับ โรตารี่รุ่น ดูรุ่น TH308268 นะครับ-2 อาการก็คือแจ้งว่าเสียบสวิตช์นะครับ กดไม่ติดนะครับ ก็ผมสันนิษฐานนะครับ ตอนแรกมันก็ติดดีๆอยู่นะครับ ผมสันนิษฐานว่าไม่สวิตช์ก็ไอ้ตรงสายตรงนี้นะครับ ตรงสายตรงนี้มันขาดเนาะ เดี๋ยวผมว่าจะรื้อนะครับ ตัดสินใจรื้อ ลองดูนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ 3 ตัวนะที่ให้แกะนะ มีอันนี้ 1 2กล้องไม่ซูมเลย 1 2 3 3 ตัวนะครับ แกะเลย แน่น แน่นแน่น น่าจะยังไม่มีการซ่อมการอะไรมา หัวซะเยอะ ออกง่าย ตัวก็ออกยาก ตัวก็ออกง่ายนะ น็อตมียาวกับสั้นนะ กับข้างนี้ มันมีลูกศรชี้นะครับ ลูกศรชี้ออกมา ดึงออกเลย ระวังหน่อย เราจะมาเจอสวิตช์นะครับ เราจะใช้มิเตอร์ ดันสวิตช์ออกก่อน ออกได้ไหม ออกได้ วัดสายไฟ 2 เส้นนี้นะครับ สีฟ้ากับสีน้ำตาลนี่ว่ามันขาดในไหมนะครับ โดยจะใช้มิเตอร์เนาะ ตั้งไปที่ย่าน มีแสงนี่แหละ มีเสียงนี่แหละ พูดผิด ลองจี้ฝั่งนี้ เขาเรียกวิธีการเช็คความต่อเนื่องของสายไฟว่าสายมันขาดในไหมนะครับ ตัวนี้ไม่ขาด กลับดูอีกตัวหนึ่ง สายก็ไม่ขาดนะครับ สรุปแล้วคือสาย ไม่ได้ขาดตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะชอบขาดตรงที่ไอเนี่ย ตรงที่รัดไว้เนี่ยครับที่ปลายเนี่ย ชอบบี้ ตัวนี้ไม่บี้ครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับมาวัดเช็คว่า ตัวนี้มัน มีตัวบน มีครับ แล้วก็ เช็คฟินคอย เช็คมัดข้าวต้มว่ามันเสียไหมมันดังปี๊บตรงนี้ก็แสดงว่าไม่เสียนะ อันนี้ไม่เสียครับ ขดลวดยังทำงานได้ขดลวดวิ่งหากันนะขดลวดมันวิ่งวิ่งวิ่งมาฝั่งนี้แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ครับ มันวิ่งหากัน <coughs> ทีนี้ ก็จะกด ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้เลยนะครับ มันต้องช็อตนะครับมันต้องวิ่งมานะครับ ต้องวิ่งมา กดดูสิ สวิตช์ ไม่ได้ครับมันขึ้น 1.9 1.8 ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้น ติดบ้างไม่ติดบ้างนะแบบนี้ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้น แสดงว่าสวิตช์มีปัญหาแบบนี้ สวิตช์มีปัญหาแน่นอน นะครับลองกด ดูเลยตอนนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาเข้า ฐานสักหน่อยแล้วก็ <coughs> กดดูนะครับ สวิตช์ไม่ขาดใน สายไม่ขาดในแต่ว่ามันเป็นไงเรากดดูก่อน เอาอันนี้เข้าเพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวมันจะช็อต เข้าไหม ติดตัวไหน ลองเสียบปลั๊กกดดิ <coughs> สวิตช์มา เมื่อกี้ผมวัดดูมันติดบ้างไม่ติดบ้างแสดงว่า กดแล้วไม่ติดแล้ว เห็นไหม ไม่ติด ลองกดย้ำแรงๆ มันจะติดครับ มันจะติดแต่ไม่ติด ติดครับ สวิตช์แน่นอน ฟันธงเลย สรุปแล้วสวิตช์เสีย ปลั๊กมันติดบ้างไม่ติดบ้างก็ คงจะต้องหาอะไรยากด้วยที่อะไรจีนตัวนี้ ต่อตรงเลยก็ได้ นะฮะ สวิตช์ตรงนี้มัน เราดูใกล้ๆ เสียครับ หลักการไม่มีอะไรนะมีแค่ไฟสองเส้นวิ่งเข้าไป ถ้าต่อตรงก็ เอาสายไฟมาใส่นี่เลยนะครับ เราจะลองต่อจี้ต่อตรงดู ต่อตรงก็คือเอาตัวนี้นะครับสายไฟ ถ้าใครอยากต่อตรงแบบหาสวิตช์ไม่ได้ก็ อาจจะต้องได้ดัดแปลงนะครับเอาหาสวิตช์เทียบมาดัดแปลง แต่ว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ ต่อตรงแล้วเสียบดูก่อนนะครับ ต่อเอาเส้นหนึ่งใส่นี่ใส่นี่สองสาย เสียบปลั๊กไปครับ เสียบปลั๊กแล้วมันก็จะติดเลยครับที่นี่ ถ้าติดก็แสดงว่าเป็นดิสสวิตช์ก็ต้องไปหาสวิตช์แล้วผมเสียบแล้วนะครับ กดสวิตช์ เดี๋ยว ตัวนี้ไม่ถูกครับเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้มันเลื่อนขึ้นบน ตัดสั้นเลย ถอดมาได้ เสียบก่อนนะครับ เปิดทีนี้ถ้าติดปื๊ดก็แสดงว่าสวิตช์เสีย โอ้โห รุนแรงเลย สวิตช์เสียครับผม ก็ต่อตรงเอาก็ได้ แต่อันนี้ผมเช็คแบบบ้านๆเลย ก็คงต้องได้ถอดสวิตช์ไปหาเทียบ มันไม่มีอะไรมากครับผม มันก็มีน็อตอยู่เนี่ย ถอดน็อตตัวนี้ออกครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออก มันก็จะออกมาแล้ว แล้วก็ออกมา ปัญหาคือสวิตช์ตัวนี้จะไปหาที่ไหน จะไปเทียบยังไง ต้องไปเทียบ บางครั้งก็เทียบยากนะครับ สวิตช์ตัวนี้ โอเคนะครับ ก็สรุปสวิตช์เสีย ส่วนทุ่นอะไรไม่เสียนะครับ ก็พอเป็นแนวทางนะครับ เผื่อทุกคนจะได้รู้ไส้ในมันเฉยๆนะครับ ว่าเนี่ยสวิตช์มันต่อประมาณนี้นะครับ ก็ตอนเอามาใส่ก็เอาสายสีนี้ใส่นี่นะครับ ตัวนี้ใส่นี่นะครับ แล้วก็เอาสายนะครับ ตัวนี้ใส่นี่นะครับ สีแดงก็ใส่บน โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลารับชมครับ เป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ